ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับผม เป็นเกมที่น่าปวดหัวมากเลยครับ เจอแก๊กที่แบบเปิด ไม่รู้จังหวะเข้าจังหวะไหนนะครับ แต่ก็ชนะมาด้วยดีนะครับ ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายกินทีกันทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม อาร์ โอ วี อีกเช่นเคยนะครับ ผมก็มากดแรงค์เนาะ แล้วชวนเพื่อนที่แชทโลกนะครับผม ตอนนี้ก็ดูสถานการณ์จากข้างต้นที่ผมเล่ามานั่นแหละครับ เขากดซับมาอีกตัวหนึ่งรอสิบนะครับผม แต่ก็ผมก็กดยอนไปเลยสิครับ ตอนนี้ก็มันขาดแค่สายแครี่นะครับ ตอนนี้สตาร์ป่าให้แล้ว อ่ะ เรามาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมเกิดมาผมก็ซื้อของก่อนเลย แล้วผมต้องดูวิถีฝั่งตรงข้ามด้วยว่า ควรทำไงนะครับ หรือผมต้องพากว่ากับผมต้องทำอย่างนี้นะครับ ต้องนี่ผมมาเคลียร์คลิปก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ <laughs> เหนื่อยพอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่มี อืม ส่วนมากก็นั่นแหละ อ่า บวก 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 อ่านี้ ผมต้องจำเป็นที่ต้องเข้าไฟนะครับ เพราะว่าแก๊กเปิดจังหวะที่แบบ มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะ เปิดผิดจังหวะ นิดนึงนะครับผมก็ อ่า ช่วยซาต้าตีมังกรไป ตีมังกรไปจนได้มาหนึ่งมา ตอนนี้ก็เคลียร์คลิปจะเอาป้อมนั่นแหละครับ ดูเหมือนไม่มีใครนะครับผม เอาป้อม เอาป้อม ตีป้อมไปเรื่อยๆ ตีป้อมไปเรื่อยๆ ไม่ ไม่แตกแต่วิล่ามาก่อน ผมไม่อยากได้ความรักจากวีล่าผมเลยถอยออกมาครับ ตอนนี้ก็อยู่ ผมกำลังการป้อมเนาะ แล้ว <laughs> ดูแก๊ก <laughs> แก๊ก <laughs> จะเข้าไปทำไม แก๊ก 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 สามตัว แก๊ก แก๊ก ถอยมา แก๊ก เฮ้ย เพื่อน เพื่อนเข้ามาเติมแล้วครับผม ผมก็สามารถเข้าไปได้เนาะ ผมก็เก็บมาได้หนึ่งคิวนะครับ เก็บมาอีกหนึ่งคิวนะครับผมก็มา ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม มาเลย เดี๋ยวคลิปเสร็จ มาแพนด้าแพนด้าเข้ามา แพนด้า เข้ามาเลยครับ โดนย่ำกระหม่อมไป <laughs> โดนย่ำกระหม่อมผมกลับบ่อเลยครับ กลับบ่อ อ่า ตอนนี้ก็ <laughs> แก๊กดูเหมือนจะเปิดนะครับ ดูเหมือนแก๊กจะดึงนะครับ อ่ะ ผมก็กะว่าจะมังกรนั่นแหละครับ ผมจะไม่สนข้างบนเพราะว่าข้างบนจะเป็นการที่เขาเคลียร์คีปเนาะ ผมก็มาเอามังกรแทน อ่า ตอนนี้ก็จังหวะวงไฟนะครับ ผมได้เก็บมาหนึ่งคิวนะครับผม ตอนนี้โอเมก้าเปิดเข้ามานะครับ ผมก็โดนไถไถออกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ซอยซอยซอยเข้าไปครับ ซอยซอยไม่หยุด อ่า ตอนนี้ผมพลาดเอง อันนี้ผมพลาดเองนะครับ อ่า เก็บมาอีกหนึ่งคิว ตอน ตอนเมื่อกี้ผมพลาดตรงที่ยิงอันติแล้วไม่โดนนะครับ <laughs> นั่นแหละ มันมี flicker <laughs> มันมี flicker แต่มันไม่เอา Purify มา ถ้าเอา Purify มา มันจะดีกว่า ของฮายาเตะนะ อ่ะ ผมก็ซอย ซอยไป ซอยไป เจอแพนด้าเข้ามา อ่ะ ช่างหัวแพนด้าแล้วกัน มา ผมเลยมาป้อมข้างบน แล้วดูจังหวะที่แก๊กเปิดนะครับ ดูจังหวะที่แก๊กจะดึงนะ อ่า แก๊กเข้ามา นี่ ดึง ดึงแล้วดูด ดูด <laughs> ดูดอะไรอะ แล้วผมก็แตกไปอีกหนึ่ง นั่นแหละ แก๊กเปิดผิดจังหวะมากเลยตอนช็อตนี้นะครับผม ตอนช็อตนี้แก๊กเปิดผิดจังหวะแล้วก็มา มาว่าผมเนาะ ก็นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ ผมก็เปิดไมค์คุยแล้วนะครับ เปิดไมค์เก็บทุกคนอะในทีมแชทโลกอะคือต้องการชนะจริงๆอะนะครับ ตอนนี้ก็ถึงวงไฟทั้งหมดแล้วครับ ดูดูดูแก๊กแก๊กดูแก๊กดูแก๊กเปิดผิดจังหวะครับพี่น้อง เมื่อกี้แก๊กเปิดผิดว่ากันสุดแล้วนะ อืม ผมว่ายังกันไม่สุดนะครับ นั่นแหละครับ กันสุดแล้วนะ คุณปิดเปิดผิดจังหวะ ฮัลโหล ใครจะเข้าได้ก่อนครับ ว่า ตอนนี้ก็วงไฟเขาเปิดเข้ามาผมก็ถอยกลับมาเนาะ แต่แก๊ก แก๊กอยู่ในวงไฟตลอดเลยอะ คือแก๊กเปิดผิดจังหวะมาก อันนี้ สามครั้งนะที่แก๊กเปิดผิดจังหวะนะครับผม ดูคะแนนเอาตอนจบ เอาอ่าได้ได้ได้ ได้ได้ได้นี่เก็บไปอีกหนึ่ง มา มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าคะแนนตอนจบใครจะ ดีกว่ากันนะครับ อืม มา มาตอนนี้ เข้าไฟแล้วครับตอนนี้ซอยซอยซอยเก็บมา ผมเก็บมาสองสตาร์เก็บไปหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ จบได้ จบได้ครับจบได้ ตอนนี้ ผมก็กำลังจะเอาป้อมเนาะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวว่านี่ผมว่าซอยซอยป้อมไป ตามปกติ อันนี้ผม จะจบบ้านแล้วนะครับ แล้วผมซอยซอยซอย ซอยเก็บไฮยาเตะมาได้อีกหนึ่ง แล้ว ผมซอยป้อมอย่างเดียวเลยผมไม่สนผมไม่ สนผมโดนความรักจาก วิล่าผมไม่สนอ่าผมก็เอา ป้อมมาจนได้นะครับ ผมก็ชนะแล้วครับ victory ตอนนี้ก็ ยอด ยังไม่โลตันนะครับผมก็ โอเคต้องปั๊มอีกเยอะเลย อ่ะ แล้วผมก็ขึ้น rank มา Conqueror สิบดาวแล้วครับผม อ่า เอ็ม วี พี ซะด้วย อืมแก๊กก็น่าจะเงียบไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผม งั้นก็ขอ ลาก่อยนะครับ บ๊ายบาย